If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
แต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลาย
สวัสดีครับกับผม KeandeeProgame ด้วยผมวันนี้นะครับ เราจะมาฉลอง 400 Subscriber ตบมือหน่อยครับทุกคน
เย่
เย้
ทำไมเย่มันไม่ดีใจเลยวะ
ทำไมทุกคนต้องใส่ชุดดำกันมาด้วย
เย่เต้นโชว์เต้นโชว์ต้องเต้น
ซึ่งนะครับเราเนี่ยก็ครบมาถึง 400 Subscriber แล้ว เราก็จะมุ่งไปสู่ 500 Sub แล้วก็ไปถึง 750 แล้วก็ไปถึง 1,000 เลยนั่นเอง ว้าว <laughs> เป็นการเต้นที่ดีมากครับทุกคน
ว้าว
โอเค เราเนี่ยก็จะมาให้คนเนี่ยถาม Q&A ของผมเนี่ยในคลิปนี้เท่านั้นนะคลิปนี้เลย คลิปนี้เดี๋ยววันที่ 20 เนี่ยผมจะมาตอบให้ใครถามอะไรก็ได้ แต่ว่า เอาเป็นกำลังดีกำลังดีคนละประมาณ5คำถาม10คำถามยังไม่ว่าครับ แต่ว่าคุณจะถามมายันตั้งแต่
ขออภัยนะฮะ
แบบตั้งแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะถามตั้งแต่ชื่อแซ่ไปจนถึงเรื่องส่วนตัวที่มันไม่โอนะทุกคน แต่ว่าอย่างเช่นแบบ แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวธรรมดาธรรมดาอย่างเช่น คุณเขียนดีมีแฟนหรือยังอะไรเงี้ยถามได้หมดเลยครับเพราะผมก็จะตอบคำเดียวสั้นๆ ไม่ถ้าไม่ผมไม่มีแฟน ถ้าผมมีแฟนผมก็คงมี ผมก็คง มาบอกคนดูแล้วครับ แต่ถ้าผมไม่มีแฟนก็ผมก็ไม่ได้บอกคนดูนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนถามคำถามได้เลยมา ถามใต้คลิปนี้เลย ถามเยอะๆเลยนะเดี๋ยวผมมาตอบให้วันที่20นะ ถามเยอะๆไม่ใช่20ปีหน้านะ20เดือนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่อีก2 วันข้างหน้าเนี่ย
นั่นแหละครับทุกคน โอเค มา โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราจบการฉลองก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปฉลองเพิ่มเติมอีกนะ ไม่ใช่มีแค่คลิป Q&A นะ จะมีทั้งไปเล่นกับพวกคนในกลุ่มนะครับ กับ map หนึ่งแล้วกันยังไม่บอกกัน โอเค คลิปนี้เราก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KeandeeProgame ด้วยครับผม แล้วก็ ไปสู่ 500 Subscriber ด้วยกันผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย